พาท่านผู้ชมไปดูสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่ของ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนกันบ้างนะคะ โดยวันนี้ก็มีรายงานการพบผู้ป่วยรายใหม่ ดังนี้นะคะ เริ่มกันที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้พบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 2 ราย โดยมียอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสม 4,104 ราย จังหวัดเชียงรายวันนี้เพิ่ม 1 รายค่ะ ยอดสะสม 646 ราย จังหวัดน่านเพิ่ม 1 ราย สะสม 124 ราย ส่วนลำปางวันนี้ไม่มีเพิ่มนะคะ ยอดผู้ป่วยสะสมยังคงอยู่ที่ 261 รายค่ะ
ไปดูอีก 4 จังหวัดค่ะ พะเยา แพร่ ลำพูน และแม่ฮ่องสอนค่ะ ทั้ง 4 จังหวัดวันนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยอดเป็น0นะคะ พะเยาค่ะ ยอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้อยู่ที่ 94 ราย แพร่อยู่ที่ 87 ราย ลำพูนสะสมอยู่ที่ 300 รายค่ะ และแม่ฮ่องสอนสะสมอยู่ที่ 49 ราย และทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลเมื่อเวลา 15 นาฬิกาของวันนี้นะคะ